สวัสดีครับ ผมโคโตนะครับ ทุกครั้งผมลงคลิป จะมีคนคอมเมนต์ ทหารพรานเนี่ย ทำไมไม่เหมือนกัน การแต่งตัวก็ยังไม่เหมือนกันเลย อุปกรณ์ก็ไม่เหมือนกันเลย นะหน่วยซัปเปอร์คือหน่วยซัปเปอร์ หน่วยซัปเปอร์เหล่านี้เนี่ย หรือชคห้าหนึ่งสี่ หรือชคเสือดำ ผมจะเล่าให้ฟัง การฝึกการอยู่การกินทุกอย่างแบบระบบ โลกวิเศษที่ มัน ใครคิดแบบระบบหน่วยรบพิเศษขึ้นมาเนี่ย บางครั้งก็ ใน หน่วยรบพิเศษอย่าง อของ กรมหนึ่งหรือเอราวัณ หน่วยร่มหรือกรมหนึ่งที่ เสือคาบดาบ นะก็แยกสวนออกมากรมหนึ่งกรมสองกรมสามกรมสี่เนี่ยกรมห้าปัจจุบัน แล้วมีกองพันจู่โจม เกิดขึ้นมาจากผมนี่แหละ หน่วยซัปเปอร์ต้องฝึกระบบหน่วยรบพิเศษทุกอย่างที่เขาคิดมาได้ เช่นยกตัวอย่าง ผมเคยพูดแล้วไง มีท่านผบคนหนึ่ง คนเดียวใช้สองตำแหน่ง สมองแกเนี่ยแยกสองตำแหน่งได้ ผบกรมสองและผบหน่วยซัปเปอร์ หรือชคยุงยุทธ ท่านไปประกอบ ความจริงอาจารย์ของท่านเนี่ยคืออาจารย์เนี่ยชนประเสริฐศรี เขามาจากชั้นประทนเป็นนายทหาร สอนนายทหารทุกระดับชั้นพ่อที่เล่าให้ฟัง พ่อเราพานั้นเล่าให้ฟัง อาจารย์ชวนประเสริฐศรีเนี่ยเก่งมาก นะ ที่เขาเรียกพวกผมเป็นครูเนี่ยก่อนจะมาเป็นครูเนี่ยครูที่สอนเราเนี่ยอย่างท่าน พันเอกวิชาชิมาลีเนี่ยเขาเป็นครูพวกผม นะ หรือพวกครูเชิงชัยนิรโยธินพวกเนี้ยก็เป็นครูของพวกผม ชัยวัฒน์เขาสะอาดพวกเนี้ยเขาเป็นครูผมมาก่อน เขาถ่ายทอดให้เป็นครูเนี่ยอาจารย์ชวนประเสริฐศรีอะไรต่างๆเนี่ย เขาถ่ายทอดให้พวกเราเป็นครูเนี่ย ให้ปกครองกันเองเนี่ย เขาไม่ได้สอนด้วยปากเปล่ามึงไม่ได้เรื่องโดนตีน พวกผมก็ต้องยอม เพื่อเป็นผู้นำคน คนนะทุกคลิปที่ออกมันจะมีคนคอมเมนต์ ทหารพรานเนี่ยมันไม่เหมือนกันทหารพรานชื่อใช้ตัวเดียวกันแต่ไม่เหมือน หน่วยรบพิเศษก็คือหน่วยรบพิเศษ นะ ผมเคยพูดหลายครั้งพ่อโป้เคยเรียกผมไปคุย แกก็อยากจะได้แบบอย่างเรา แบบเจ้าคอให้หนึ่งสี่เนี่ยแต่แกทำไม่ได้ เนินอำนาจเงิน สองกำลังคนที่จะไปฝึก สอน คนเหล่านี้ เจ้าที่โขงจากห้าหนึ่งสามเนี่ยเป็นผสมครับผสม มีทหารม้าทหารราบ สื่อสาร นะพวกนี้ นะมันไม่มีหน่วยลาดตระเวนไกลอย่างพวกเรา และไม่มีหน่วยรบพิเศษอย่างชคห้าหนึ่งสี่ชคห้าหนึ่งสี่เนี่ยทุกคนจบล่มจบจู่โจมแล้วอยากจะมาอยู่ห้าหนึ่งสี่ มันก็มายังไม่ได้ คุณต้องมีพิเศษพิเศษตรงนั้นก็จะคัดเลือกกำลังคนเหล่านี้มาเป็นเจ้าหน้าที่โคง นะ ผมจะเล่าเรื่อง ชุดลูกน้องของชุดแรกๆเนี่ย ที่ไปเป็นในสิบ ศูนย์สงครามพิเศษรุ่นแรก เรียกว่าไอ้รุ่นไอ้ห้าร้อย นะ รุ่นห้าร้อยน่าจะไปสองหกสองเจ็ดเนี่ยประมาณเนี้ย พวกนี้ฝึก ในศูนย์สงครามพิเศษเลย ที่กรมหนึ่งนั่นแหละ นะทุกอย่างต้องจบด้วย ในตัวเองหมดไม่ว่าล่มจู่โจมจบในนั้นหมดเลย ไอ้รุ่นเนี้ยรุ่นพิเศษ แต่มีกำลังคนห้าร้อยนาย ในจำนวนนั้นเนี่ย มีผมมีลูกน้องอยู่ประมาณหกสิบกว่าคน ที่ไปเรียน พวกเนี้ยก็ไอ้รี่ออกมาร้อยเอกมั่งพันตีมั่งตายไปมั่งก็มี นะ พวกเนี้ย มาจากนั้นก็จะมีรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ เหลือมาเรียนที่กองพันจู่โจมจากพลอาสาแล้วเป็นบรรจุไปในสิบ พลอาสาเนี่ยกองพันจู่โจมเนี่ย คุณต้องเรียนแบบในสิบทุกคน ต้องโดดร่มต้องเรียนจู่โจม ภายในสองปีก็ติดยศ สิบตรีสิบโทสิบเอกก็เป็นในร้อยได้เหมือนกัน อันนี้อธิบายให้ฟัง นะมาจากพลอาสากองพันจู่โจมมาจากพลอาสา ก็เลย พวกเรา ความสงสัยทหารพรานเหมือนกันแต่มันไม่เหมือนกัน นะครับ ทหารพรานเหมือนกันแต่ไม่เหมือน นะจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้ผมจะเข้าเรื่อง อธิบายและเข้าเรื่อง นะเข้าเรื่อง การแต่งกายของชคห้าสี่เนี่ย ชุดแต่ละชุดเนี่ยมาจากเมืองนอกหมดเลย มันไม่มีของไทย ยกเว้นกางเกงใน ไม่ว่าหมวกเสื้อ รองเท้า นะ กระสุน บางคนก็เห็นในคอมเมนต์บอกว่าคุณโตครับ อยากให้สาธิตเรื่องยิง อาร์ บี ดี หรือปืนกลจาน <laughs> ผมเนี่ย อาวุธอะไรต่างๆเนี่ยอาวุธเล็กเนี่ย เป็นราชาทุกกระบอกเลย เขาใช้จนชำนาญทุกกระบอกเลย ยิงปืนกลจานยังไงยิงมือเดียวก็เคยยิงมาแล้ว ตอนนั้นมีพละ กำยำแข็งแรง นะ มันก็ทำได้ เอ็ม หกสิบ ก็ยิงมือเดียวมาแล้ว แต่ได้ผลไหม การมือเดียวจะยิงได้ผลเนี่ย มันไม่ใช่ ปืนมันสะบัด ยิงได้ไหมยิงได้ยิงโชว์ action อะไรได้สบายมาก แต่ฉะนั้นได้เป้าหมายเนี่ยมันไม่ใช่ นะ อาร์ บี ดี ใช้กระสุนอากา นะใช้กระสุนซิกาเซ่นี่แหละ ซิกาเซ่ก็ลำกล้องมันจะยาวกว่า มันจะสั้นกับ อาร์ บี ดี หน่อย อากากับลำกล้องก็พอประมาณ ใช้กระสุนเดียวกันหมดเลยไม่ว่าสีก้าไอ้ซีกาเซ่ไซก้า ไม่ใช่แต่ซีก้ามันใช้กระสุนนี่แบบปืนส้มยิง นะอันนี้คือฝ่ายของอาวุธควายคอมมิวนิสต์ ปืนกลมือปืนกล เอ็ม สิบหก มีไหมมี มี นะปืนกล เอ็ม สิบหก มี ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก นะ มันก็มี แต่บ้านเราไม่ค่อยนิยมใช้กัน มี ครูครับ ไอ้ เอ็ม ยี่สิบเก้า ออโต้ เป็นสายพานเนี่ยมีไหมมีเข้ามาปี น่าจะปีสามหนึ่ง ตอนที่มันอยู่เขมร แต่มันเถอะทะ มันไม่คล่องตัว ที่จะหิ้วไปรบในสนามรบมันต้องใช้กับรถสายพานหรืออะไรต่างๆมันใหญ่ นะไม่ถึงก็ออโต้หรอกมันก็ยิงแบบ ดึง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 ประมาณนี้ นี่ข้องข้องใจเรื่องอาวุธเลยใช่ไหม อาร์ พี จี มีสองชนิด อาร์ พี จี เจ็ด อาร์ พี จี สอง อาร์ พี จี เจ็ด ยิงรถถัง นะ หรือทำลายเบิร์ม ป้อง ป้อมอะไรต่างๆ อาร์ พี จี สอง สังหารสังหารบุคคล เราให้ฟังระยะการยิงความไกล อาร์ พี จี สอง ก็ได้ประมาณสี่ร้อยเมตร ไม่ไกลกันนั้นละ อาร์ พี จี สอง เอ่อ อาร์ พี จี เจ็ด ล่ะ ยิงได้ประมาณกิโลครึ่งความแม่นยำสูง แต่ถ้าไม่เจอของแข็งไม่มีประโยชน์ เขาไม่ทำงานอย่างผมเนี่ยโดนหาง อาร์ พี จี โดนก้อนหินก่อนแล้วมันแฉลบเข้ามา อันนี้ตัวอย่าง เพราะ อาร์ พี จี สอง เอ่อ อาร์ พี จี เจ็ด เนี่ยจะมี เวลาเรายิงเข้าไปตัวลูกจรวดจะเปิดหางไอ้ ไอ้ไอ้ที่หางมันมันมันเป่งมีเปกอ่ะ มันบังคับทิศทางอ่ะมันเร็วมาก พูดง่ายๆปลสดีๆนั่นเองเนี่ย นะ เหมือนกับไอ้พวก M เอ็ม สอง ไอ้อะไร M ไอ้ อะไรที่เราใช้ กระบอกเดียวของอเมริกันเนี่ย นะ พวกนี้เหมือนกันเลย นะ แต่ตัวนี้ไอ้ที่เราใช้ของอเมริกันนี่ยิงและทิ้ง นะกระบอกว่างเปล่าจะมีสองชนิดเหมือนกันหัวกะโหลกกับหัวธรรมดา คนที่ยิงแม่นที่สุด อยู่ในหน่วยผมนี่แหละ ชื่อ พันโทสุรัตน์กมลกิติ จะยิงแม่นมาก ตอนนั้น หลังจากเราตีบ้านหินแตกขึ้นไปยึด หัวหัวไม่มอกอ่ะ มีรูอยู่แค่นี้ แกเล็งกันแล้วก็อยู่ข้างหลังแก เฮ้ยมันจะยิงได้หรอวะ เรานะยิงได้อ่ะ มึงเชื่อฝีมือมือกูไอ้โต อยู่ข้างๆแก นะมีรูอยู่แค่นี้ ระยะก็ประมาณสักแปด ร้อยเมตรน่าจะได้ <laughs> เฮ้ยแกยิงอัศจรรย์จริงๆไง นะ แกยิงลอดเข้าไปได้ไงไม่รู้ เบ๊ะเลยลอยเลยไปตรงข้ามอ่ะ เออ นี่ไง ก็เลยบอกว่าความสามารถแต่ละคน มันไม่เท่ากัน ถ้าให้แกยิง เอ็ม เจ็ดเก้า เยอะ เอ็ม สองสาม อย่างผมจะแม่น ก็อย่างผมก็ต้องวัดกันหน่อย แกก็คนใช้เหมือนกัน ก็ต้องวัดกันหน่อย นะเพราะมันยิงตั้งแต่เด็กไงมันรู้ว่าจะใช้ยังไง บางทีก็เฮ้ยมึงยิงไงวะแกก็แอบมาถามเหมือนกัน ไม่รู้จะบอกยังไงเขาเป็นนายเรา อันนี้เรื่องอาวุธมาชี้แจงให้ฟัง แล้วก็ชี้แจงเรื่อง ทหารพรานไม่เหมือนกัน นะทุกวันนี้ผมดูในคลิป ทหารพรานเนี่ยฝึก เป็นทหารราบไปทุกทีแล้ว รบนอกแบบไม่ค่อยมี การระวังป้องกันตัวเองก็ไม่มี เริ่มวินัยก็เริ่มหย่อน นะ ไม่ป้องกันฐานตัวเองยังไม่ไม่พอไม่ป้องกันตัวเองด้วย ผมเห็นทางใต้เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็เจ็บ เดี๋ยวก็อะไร ถ้าพวกคุณทำไม่ได้ อย่าเป็นทหารพรานดีกว่า ทหารพรานเรามีเกียรติเราสร้างชื่อเสียงมาตั้งแต่ปีสองศูนย์ แต่ถึงปัจจุบันนี้ กับห้าสิบปีแล้ว ไอ้รุ่นพี่ๆก็เป็นเสือพราน เสือพรานเนี่ยมายังไง อาสาเหมือนกัน แต่อาสาพวกนี้ไปรบนอกประเทศเขาไม่ได้รบแบบทหารพรานอย่างเราหรอก ก็มีที่อยู่ มีที่อาสาเขาอยู่ที่เป็นหน่วยเป็นแหล่ง มีหมู่คณะ ฝึกก็ไม่หนัก ก็ฝึกก็พอใช้อาวุธเป็นก็ไปละ เพราะเคยมีรุ่นพี่ เรามาเป็นลูกน้องผมด้วยผมเคยถามแก ก็บอกพวกผมฝึกไม่ใช่หนักอย่างเงี้ยครับนะอ๋อเหรอ แกก็มีเรียนชั้นหนึ่งชั้นสอง ไปรบในลาวรบในเวียดนาม เขาเล่าให้ฟัง พวกผมไม่ได้รบอย่างหัวหน้าก็รบกันหรอกรบกันยังไงพี่ ก็พวกผมก็อยู่ฐานอยู่อะไรต่ออะไรทีเนี่ย แล้วก็ ให้แนะนำให้ชาวบ้านก็รู้แบบโน้นแบบนี้ มันก็พ่อวิชน หรือหัวหน้าอรพันธ์เนี่ย ท่านเล่าให้ผมฟังงั้นท่านกอกหูทุกวันเรื่องนี้ ทุกวันเนี่ยท่านไม่เอาละ เป็นธรรมะธรรมโมยังชั้นสูงเลย เรื่องพระพระพุทธเจ้าท่านรู้ มากกว่าผมเป็นเด็กวัดอีก นะท่านไม่พูดกับผมแหละเรื่องรบเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยตื่นเช้ามาต้องคุยวันละ หนึ่งคำเรื่องรบไปยังไงให้ชนะข้าศึก ที่ไม่มีพระพุทธเจ้าสอนว่าอ่า ขออนุญาตคุณพ่อนะครับ พระพุทธเจ้าสอนว่าเพื่อนเข้าไปในบ้านเพื่อนยังงงเลย ว่าเฮ้ยพ่อเองก็บอกว่า อืม ไม่ใช่อย่างนี้นะเออรู้ นะตามวาระตามกรรม จากแม่เสียไปแล้วก็พ่อเปลี่ยนเป็นคนละคนเลย นะครับก็เลย เรื่องสนาม การรบจริงๆแล้วเนี่ย ห้าหนึ่งสี่เนี่ยทำงานมากมายให้ประเทศไทย โดยไม่มีใครรู้จัก รู้จักและค่ายปักธงชัย ค่ายปักธงชัยคือค่ายของผมเอง ทำไมผม ผมไม่ได้ออกจากนั้นผู้ใหญ่ก็ขอมามาเป็นหน่วยรบพิเศษ หลายละครอย่างสุนทรพันธ์ลำพี่เฉลิมชัย อย่างชาลีสีทองชาลีสุริยะไอ้พวกเนี้ยสมใจก็มันเขาขอเขาไอ้พวกนี้ คืออยู่ห้าหนึ่งสามมาก่อน เขารู้ไอ้พวกนี้มีฝีมือ มีฝีมือแล้วไงครับครู ก่อนจะเข้ามาอยู่หน่วยซัปเปอร์เนี่ยมึงต้องสอบเข้ามา ให้เดินเข้ามาเฉยๆ มึงเป็นใครอ่ะ ไอ้ที่เขาไปพูดกันเนี่ยเหมือนกับผมพูดเนี่ย บางทีผมก็อยากจะถามกันนะ เอฟ ซี ทั้งหลายที่คุณคอมเมนต์ผมมา ผมถามว่ามึงเป็นใคร นักรบมันมัน ใช่ห้าหนึ่งสามกันเป็นนักรบแต่ก็รบแบบในแบบ เขาไม่ได้รบแบบนอกแบบอย่างพวกห้าหนึ่งสี่ ในแบบหมายถึงมีฐานที่อยู่มีกองร้อยอยู่มี ชุดอยู่ แต่ห้าหนึ่งสี่เนี่ยมันไม่ใช่ ไม่มีฐานอยู่ มีแค่ค่ายแค่นั้นเอง ออกจากค่ายแล้วแล้วแต่มึงฮะมึงจะไปเป็นไปตายเรื่องของมึง เป้าหมายที่ผู้หลักผู้ใหญ่มอบไปให้เนี่ย มึงต้องไปกลับไปทำงานให้สำเร็จไม่สำเร็จมึงจะตายหาทั้งกองร้อยกับเรื่องของมึง นี่คือห้าหนึ่งสี่ อันนี้คือหน่วยซัปเปอร์ มึงต้องสำเร็จให้ได้ อย่างหน่วยซัปเปอร์รุ่นสามสิบเก้าคนที่โดนถล่มเนี่ย ที่ผมบอกว่าสามสิบเก้าดินตาย พวกผมไปทำงานนอกประเทศมันสำเร็จมาแล้วและเข้ามาเนี่ยบังเอิญไปปะทะกับไอ้คุณสาเนี่ย เข้ามาในไทยแล้วมันหลายกิโล ที่เฉลิมชัยเนี่ยโดนยิงตั้งแต่วันแรกเลยโดนหัวข่าวเลย ป่านนี้แกก็ยังมีชีวิตอยู่ นี่คือหน่วยซัปเปอร์ถ้าหน่วยอื่นบรรลัยไปแล้ว ถ้าไม่ฝึกหนัก ไม่เรียนรู้จริงๆไม่เอาตัวรอดที่รู้จริง ผมถามหน่อยเนี่ย หน่วยอะไรต่างๆเวลาเข้าตีเนี่ย พวกผมเข้าตีจุดหนึ่งวางกำลังจุดหนึ่ง ลงไปทำงานในจุดหนึ่งหลายกิโลห่างกันไป ข้าศึกจะอ้อมหลังไม่ได้ เพราะเรามีหน่วยป้องกัน ในชุดเดียวก็จะมีป้องกัน กำลังคนเยอะไม่เยอะสามสิบเก้าคนเนี่ยมีชุดป้องกันอยู่ สี่ห้า คน มีความสามารถฆ่าคนได้เป็นร้อย นี่มันแตกต่างไงเข้าใจเลยยังครับ เอฟ ซี ครับ ก็เลย เรื่องนี้มาชี้แจงให้พวกเราฟัง หน่วยมันต่างกัน นะ ที่ลบกันบรรลัยเนี่ย <laughs> พวกคนรู้จักหน่วยห้างสีน้อยเข้าไป นะ ไม่มีมนุษย์ไหนเลยไม่ใช่ประเทศตัวเองยืนซัดกับเวียดนาม ผมพูดได้เต็มปากไปถามลูกน้องผมยังไม่ตายตอนเนี้ยมี ยศร้อยเอกร้อยโทอยู่ยังไม่เกษียณมีอยู่ไปถามมันเลย ผมยืนซัดกับมันน่ะ กลางทุ่งเลย ให้พวกนี้ถอย บอกว่าเจอกันบนชายแดน มันถามทำไมหัวหน้าไม่ถอย พูดได้คำเดียวว่ากูไม่มีลูกไม่มีเมียเว้ย กูไม่มีพ่อแม่ ไม่มีพี่น้องกูตายไปก็กูตายคนเดียวพวกมึงมีภาระทางบ้าน ทำไมต้องถามงี้หนึ่งไม่ใช่ประเทศตัวเอง ป้องกันกับกำลังคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ให้เขาถอนไปก่อน จะมีระดับนายทหารเขมรอยู่คนหนึ่งอยู่กับผม อันนี้ก็บ้า หัวหน้าตายผมก็ตาย มันก็เธอเป็นคนจานเหมือนกัน มาไอ้น้อง ซัดกันไปสักตั้งในเวียดนามมันแน่มาจากไหน มันก็ตายยังไงมันก็เหเข้ามาเวียดนามมันไม่ได้สนใจมึงหรอกมึงเป็นใคร ผู้สุดท้ายทำไงถอน ถอนแบบไหนวิ่งหนีเลยไม่ใช่ พวกกูไม่ได้วิ่งหนีฝึกมันระบบหน่วยรบพิเศษเนี่ยไอ้เขมรก็ฝึกเหมือนกับกูนี่แหละ นะ มันก็รู้ว่ากูถอนมันจะป้องกันยังไงมันถอนกูจะป้องกันยังไง นะผลสุดท้าย นัดหมายกันไปเจอบนชายแดนก็เจอกันประมาณตีสอง อันนี้แหละ วิธีการรบไอ้ซัปเปอร์เนี่ยมันไม่ได้รบกันในเมืองประเทศไทย น้อยมากที่ทำงานในประเทศไทย นอกชายแดนตลอดแต่ไม่บอกประเทศไหน เข้าใจแล้วยัง นักรบจริงๆก็จะพูดกันอย่างนี้ของจริง ไม่โกหก ไม่มีเติมแต่ง นะ ผมก็ดีใจนะบางคนจะพูดเหมือนผมไปดังได้ แต่กองทัพบกก็เชื่อด้วย เห็นออกหลายๆคลิป พวกคุณกล้าสัมภาษณ์ผมไหมล่ะผมถาม กล้าไหมล่ะ คนที่เก่งคนที่กล้าจริงๆก็คือนมคงกระพัน กล้ามาสัมภาษณ์ผม หน้าไหนไม่กล้ามาสัมภาษณ์ผมสักคนอ่ะ ของจริงครับ นะ รู้สึกว่าเมื่อสองสามเดือนก่อนเนี่ยเจ้านายผมก็ออกคลิปเรื่องทำงานในลาว นะแกระดับทหารนายทหารผู้ใหญ่แกไม่พูดไม่เยอะ อยากได้รายละเอียดเลยมาคุยกับครูโตสิครับ แน่จริงหรือเปล่า นะนายเขา มาทำงานร่วมกับผมตอนที่ไปในลาวเท่านั้น แต่อยู่ในกัมพูชาไหนเหล่านี้ไม่ได้อยู่กับผม นะ ผมเป็นหัวหน้าทีมเองครับอยู่ในกัมพูชา อยากรู้เหรอ สักวันนี้จะผมจะออกคลิปกับคู่กับลูกน้องผม พวกคุณอย่าให้ใครหายข้องใจไปเลย ทำไมหัวหน้าโตไม่มียศเป็นนายคนได้ คุณจะได้รู้ดีเลยว่า เขาจะพูดยังไง คลิปนี้ เอ พี นี้เขายุติแค่นี้ก่อนขอสวัสดีครับสวัสดีครับ